วัตถุดิบของหนูดีสิใส่เนาะค่ะ เบิ่งค่ะ เนื้อหมูป่าล้วนๆ <coughs> อันนี้หนูดีเอาไปแช่แข็งเนาะค่ะเนาะหนูดีก็หั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ หนูดีมันถึงสิปั้นง่ายค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดลูกชิ้นเนื้อหมูป่าหนูดีใส่ใบมะกรูดนำเด้อค่ะเด้อใบมะกรูดค่ะ ตามด้วยไปด้วย แป้งมันค่ะแป้งมัน ตามไปด้วยเกลือ รสดี น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ พริกไทยขาวค่ะ ก็ตามไปด้วยกระเทียมป่นเนาะค่ะเนาะ สิ่งแล้วก็ ผงฟูค่ะ ดูดีใส่ไข่ขาวน้ำค่ะ ไข่ขาวเนาะค่ะเนาะ เพื่อว่าให้เนื้อมันนุ่มขึ้นค่ะ อันนี้มื้อนี้หนูดีสิพามาเฮ็ด ลูกชิ้น เนื้อหมูป่าค่ะมื้อนี้ลูกชิ้นเนื้อหมูป่าเนื้อหมูป่านี่ก็เพิ่นไปหามาเนาะค่ะแฟนเพิ่นไปหามาหนูที่ก็เอามาแช่ตู้ไว้ค่ะ เนื้อแดงค่ะเนื้อแดงแบบนี้ มื้อนี้เอาแต่เนื้อล้วนๆค่ะเนื้อล้วนๆเนื้อ มาเฮ็ดลูกชิ้นหมูป่ากันค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวเฮามาแซ่บนำกันค่ะ เนื้อหมูป่านี่ก็กิโลนึงเนาะ ทั้งประเทศนอกนี่เพิ่นก็สิมีช่วงในฤดูกาลในการ ล่าหมูเนาะค่ะเนาะ ล่าหมูค่ะ ช่วงประมาณเดือนสิงหาค่ะเพิ่นมีการล่าสัตว์ค่ะเปิดให้ล่าสัตว์แต่ว่าเพิ่นสิบ่มีการว่าล่าสัตว์อยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ ช่วงในช่วงต้นเดือนสิงหาไปถึงเดือน กันยานี่เพิ่นก็สิมีการล่าสัตว์ค่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็เพิ่นก็สิปิดค่ะ บ่ให้ ฆ่าสัตว์ป่า เพราะเพิ่นสิล่าเป็นฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้เนื้อหมูป่ามาค่ะมื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดลูกชิ้นหมูป่า เนาะค่ะเนาะ มันก็สิเป็นน้ำแข็งอยู่จักหน่อยเนาะค่ะมันก็สิเย็นค่ะ เดี๋ยว หนูดีก็สิใส่เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงของหนูดีก็มี ใส่ไข่ไปน้ำค่ะใส่ไข่ขาว รสดี รสดีน้ำตาลพริกไทยค่ะ ตามไปด้วยแป้งมันค่ะ แป้งมันนี่ก็ใส่ หนูดีใส่ หมู1 กิโลเนาะค่ะเนาะต่อแป้งมัน4ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยผงฟูค่ะ ฟูฟูฟู ผสมเข้าไปค่ะ แล้วก็ตามไปด้วย ใบมะกรูดค่ะ เพื่อว่าให้มันดับกลิ่นคาวเนาะค่ะเนาะ หนูดีมักใส่ค่ะ แล้วก็สิปิดฝาค่ะ ปิดฝาแบบนี้ เนื้อออกแดงออกแดงๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเนื้อหมูป่าค่ะ เดี๋ยวหนูดีจะเอา ออกแล้วก็เอาไปแช่ตู้ค่ะ โห ได้แบบเด้งดึงเลยล่ะค่ะ อันนี้ใส่เครื่องเนาะค่ะเนาะ ใส่เครื่องปั่น มันก็สิได้แบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยสิเอามานวดกันอีกรอบค่ะ โอ้ เนื้อหมูป่านี่แดงน่ากินเลยค่ะ ค่ะ เนื้อแดงเลยค่ะ เนื้อสดๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวหนูดีสิเอาไปแช่ตู้ประมาณ45นาทีค่ะ แช่ตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ ถึงสิเอามานวดแล้วก็สิเอาลงหม้อ เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ เนื้อหมูป่าเนาะค่ะเนาะ คือมาเฮ็ดลูกชิ้นค่ะ เบิ่งค่ะ สีชมพูอองตองเลยค่ะ ได้ครบ45แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิเอามานวดอีกรอบนึง แล้วสิเฮ็ด จัดการ เฮ็ดลูกชิ้นค่ะ ได้อย่างสวยงามค่ะ ชุบเส้น ชุบนี่ ครับเป็นว่าเรียบร้อยค่ะ นี่เป็นเนื้อหมูป่าเนาะค่ะเนาะ ลูกชิ้นเนื้อหมูป่าค่ะมื้อนี้ลูกชิ้น เนื้อหมูป่าล้วนๆค่ะ ก็สามารถที่ว่าเก็บไว้กินค่ะเก็บไว้กิน เก็บไปกินได้ค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิพาค่ะ พาเป็นข้างในเนาะค่ะเนาะ แบบนี้ค่ะ อันนี้หนูดีใส่ใบมะกรูดเด้อค่ะเด้อ เนื้อเด้งดึงเด้งดึงค่ะ ปลาเนาะค่ะเนาะ ได้สวยขนาดนี้แหละค่ะ สุดท้ายหนูดีก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ มาค่ะมากินลูกชิ้นหมูป่านำกันค่ะ แบบแซ่บๆ มีแต่ฝรั่งก็ยังบอกว่าสุดยอดค่ะ เนี่ยเนื้อนี่เนียนเลยค่ะ